หญิงสาวที่ภายนอกดูอ่อนโยน แต่ทำไมจึงทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ได้ คดีลูกเลี้ยงวัย5 ขวบ ถูกรื้อขึ้นมาสอบสวนอีกครั้ง เพราะสงสัยว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย นี่เป็นคดีหญิงโฉดแห่งเกาหลีใต้ เธอทำเรื่องเลวร้ายอะไรไว้ลับหลังบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงคดีหญิงสุดโฉดแห่งเกาหลีใต้กันค่ะ คิดว่าทุกคนคงคุ้นเคยกับเกาะเชจูของเกาหลีใต้กันเป็นอย่างดี เพราะเป็นเกาะเล็กๆ ที่อุณหภูมิไม่ค่อยแตกต่างกันตลอดทั้งปี และเต็มไปด้วยทรัพยากรการท่องเที่ยว อีกทั้งยังเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์หลายเรื่องที่เราคุ้นเคยกัน ทว่าในปี 2019 ได้เกิดคดีอันโหดร้ายขึ้นที่นี่ จนชาวเกาหลีใต้ทั้งประเทศต้องตกตะลึง คนร้ายยังถูกสังคมรุมประณาม ซึ่งทั้งหมดต้องเริ่มต้นจากสายที่โทรเข้ามาแจ้งความกับตำรวจ ในวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2019 ตำรวจเชจูได้รับแจ้งเหตุจากชายคนหนึ่ง ซึ่งบอกว่าไม่สามารถติดต่อนายคัง พี่ชายของตน ซึ่งออกไปพบอดีตภรรยามาเป็นเวลา2 วันแล้ว ไม่ว่าจะโทรหรือส่งข้อความไป เขาก็ไม่ตอบ โดยครั้งสุดท้ายที่ได้รับแมสเสจจากพี่ชาย คือเวลา 21:25 น.ของวันที่ 25 พฤษภาคม ตอนนั้นเขาถามว่าการนัดหมายของพี่ชายจะจบลงเมื่อไหร่ หลังจากรออยู่นาน1 ชั่วโมง จึงได้รับข้อความตอบกลับมาว่า จบแล้ว มีธุระที่ห้องแลบต้องไปจัดการ แบตมือถือกำลังจะหมด ตอนแรกน้องชายไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ 27 ซึ่งทั้งคู่มีนัดกัน แต่ทำไมถึงยังไม่สามารถติดต่อพี่ชายได้ เขาจึงไปหาอีกฝ่ายที่ห้องแลบ แต่เพื่อนที่มหาวิทยาลัยกลับบอกว่านายคังไม่ได้เข้ามาเลย ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม พวกเขาเองก็ติดต่ออีกฝ่ายไม่ได้เหมือนกัน น้องชายที่รู้สึกถึงความไม่ปกติ จึงได้รีบโทรศัพท์แจ้งความทันที หลังจากเจ้าหน้าที่ทำความเข้าใจเบื้องต้น พบว่าผู้สูญหายคือนายคัง อายุ 36 ปี เป็นนักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยเชจู ในปี 2013 ขณะที่ยังเรียนอยู่ เขาได้แต่งงานกับโกยูจอง จากนั้นจึงมีลูกชายด้วยกัน1 คน ต่อมาในปลายปี 2016 ชีวิตคู่ของทั้งสองก็พังทลายลง หลังจากหย่าร้าง สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรก็ตกเป็นของฝ่ายหญิง ส่วนนายคังก็ไม่ได้เจอหน้าลูกชายอีกเลย ทำให้เขารู้สึกคิดถึงเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงได้นัดพบกับอดีตภรรยา เจ้าหน้าที่จึงไปตรวจสอบที่พัก ซึ่งนายคังกับยูจองค้างคืน แต่เนื่องจากห้องดังกล่าว มีแขกรายใหญ่เข้าพักอยู่ จึงไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ ก่อนจะโทรไปหายูจอง ซึ่งเป็นอดีตภรรยา เพื่อสอบถามว่านายคังอยู่ที่ไหน แต่เธอกลับบอกตำรวจว่าตนเองพาลูกไปเจออดีตสามี รวมถึงข้อความที่ได้รับหลังจากนั้น โดยมีบทสนทนาที่ยูจองตำหนิพฤติกรรมของอดีตสามี ส่วนนายคังก็ขอโทษกลับมา พร้อมทั้งบอกว่าเมื่อคืนตนเองขาดสติ และขอร้องไม่ให้แจ้งความ เพื่อจะได้ไม่กระทบกับงาน ยูจองจึงคิดว่านายคังอาจจะกังวลเรื่องที่เขาพยายามใช้กำลังบังคับจะถูกเปิดโปง ดังนั้นจึงพยายามหลบหน้า ไม่แน่ว่าหลังจากนี้เขาอาจจะกลับมาเอง ตำรวจหลงเชื่อคำอธิบายของเธอ จึงได้แจ้งให้น้องชายของนายคังทราบ ว่าให้รออยู่ที่บ้าน ไม่กี่วันเขาก็คงกลับมา ทว่าผู้เป็นน้องชายก็รู้จักพี่ชายของตนเองดีนายคังแค่คิดถึงลูกชายมากเท่านั้น ไม่ได้รู้สึกอะไรกับอดีตภรรยาอีกแล้ว ย่อมไม่มีทางทำและพูดแบบนั้นอย่างแน่นอน เมื่อตำรวจไม่ยอมทำอะไรต่อ น้องชายจึงกลับไปยังที่พัก ซึ่งนายคังนัดพบกับยูจอง จากกล้องวงจรปิด เขาเห็นภาพที่พิลึกพิลั่นบางอย่าง น้องชายตรวจสอบกล้องวงจรปิดและพบว่า เวลาประมาณ 16:20 น.ของวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2019 หลังจากพี่ชายเข้าไปในที่พักกับอดีตภรรยาแล้ว ก็ไม่เห็นภาพเขากลับออกมาแต่อย่างใด ที่พักแห่งนี้ค่อนข้างอยู่ห่างไกลผู้คน พี่ชายจึงต้องขับรถส่วนตัวมา แต่รถคันดังกล่าวยังจอดอยู่ที่เดิม ถ้าหากพี่ชายทำผิดจริง และคิดจะหลบหนีทำไมจึงไม่ขับรถออกไปด้วย อีกทั้งยังไม่เห็นภาพที่พี่ชายออกมาจากที่พักแต่อย่างใด จึงไม่สมเหตุสมผลเลย น้องชายจึงนำข้อสงสัยที่พบ เดินทางไปยังสถานีตำรวจอีกครั้ง เขาสงสัยว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของพี่ชาย เมื่อดูภาพวงจรปิดแล้ว เจ้าหน้าที่ก็สังเกตเห็นรายละเอียดบางอย่าง เพราะยูจองบอกกับตำรวจว่า เธอคืนห้องและออกจากที่พักตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม ทว่าจากกล้องวงจรปิด เห็นว่าเธอพาลูกชายลากกระเป๋าสัมภาระ ที่ดูหนักอึ้งออกมาในวันที่ 27 พฤษภาคม ทำไมเธอจึงต้องโกหก ในตอนนี้ตำรวจจึงเริ่มตระหนักแล้วว่า คดีดังกล่าวน่าจะไม่ใช่การหายตัวไปธรรมดาอีกต่อไป ในวันที่ 31 พฤษภาคม เจ้าหน้าที่จึงนำหมายค้นไปยังที่พักอีกครั้ง หลังจากตรวจสอบห้องที่ยูจองและนายคังเข้าพักแล้ว ก็ต้องตกตะลึง เมื่อตรวจเปรียบเทียบ DNA ก็ยืนยันว่าทั้งหมดมาจากนายคัง ยูจองจึงตกเป็นผู้ต้องหาหลักทันที ในตอนนี้เธอได้เดินทางกลับไปบ้านที่เมืองชองจูแล้ว ตำรวจจึงรีบปฏิบัติการเร่งด่วน เดินทางไปจับกุมอีกฝ่ายที่บ้านของเธอภายในวันเดียวกัน แต่กลับพบว่ายูจองไม่อยู่ ก่อนจะค้นพบอุปกรณ์ที่ต้องสงสัยว่าใช้ก่อเหตุในรถของเธอ ในเช้าวันที่ 1 มิถุนายนปี 2019 ยูจองก็ถูกจับกุมที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินบ้านของตนเอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับตำรวจอย่างกระทันหัน เธอก็ถึงกับนิ่งอึ้งพูดไม่ออก พร้อมกับสีหน้าซีดเผือด ก่อนจะแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร เมื่อถูกสอบปากคำ ยูจองก็พยายามแก้ต่าง แต่คำโกหกพวกนี้ก็สู้หลักฐานไม่ได้ ประการแรกคือ เจ้าหน้าที่ตรวจพบส่วนผสมของยานอนหลับในของเหลวสีแดงของนายคัง ประการที่2คือ ยูจองบอกว่าตนเองออกจากที่พักตั้งแต่คืนวันนั้น แต่จากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าเธออยู่ต่ออีก1วันครึ่ง หลังจากคืนห้องก็ยังนำถุงขยะขนาดใหญ่หลายใบ และกระเป๋าสัมภาระที่ดูหนักมากออกมาด้วย เมื่อเผชิญกับคำถามเหล่านี้ ผ่านไปไม่นาน ยูจองจึงยอมรับว่าตนเองทำร้ายสามี แต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดต่างๆ เพราะเธอรู้ดีว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนั้นโหดร้ายเพียงใด โดยจุดเริ่มต้นของคดีนี้มาจากความรัก การแต่งงาน และการหย่าของพวกเขา ยูจองเกิดในครอบครัวมีฐานะเมื่อปี 1984 ที่เกาะเชจู พ่อเป็นเจ้าของธุรกิจรถเช่าขนาดใหญ่ ตั้งแต่เล็กจนโต ทุกอย่างในชีวิตของเธอล้วนดำเนินไปอย่างราบรื่น หลังจากจบชั้นมัธยม เนื่องจากเรียนดี จึงสอบผ่านได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเชจู จนได้รู้จักกับนายคังที่นี่ ยูจองมีใบหน้าอ่อนหวาน ส่วนนายคังก็บุคลิกอ่อนโยน ทั้งสองจึงชื่นชมอีกฝ่าย และตกลงคบกันในที่สุด ชีวิตรักระหว่างเรียนดำเนินไปอย่างงดงาม พวกเขามักจะไปร่วมเป็นอาสาสมัคร และท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอยู่เสมอ ในสายตาของคนภายนอก ทั้งสองเป็นคู่รักที่มีความสุขมาก ในเดือนมิถุนายนปี 2013 หลังจากคบกันนาน 6 ปี ทั้งสองก็จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ แต่ชีวิตหลังจากนั้นกลับไม่ค่อยราบรื่น เมื่อนายคังเลือกเรียนปริญญาเอกต่อ จึงต้องอาศัยเพียงเงินทุนวิจัยที่ได้รับ และรายได้เพียงเล็กน้อยจากงานพาร์ทไทม์มาเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ส่วนยูจอง ซึ่งพื้นฐานเป็นคนมีฐานะ จึงมีรสนิยมค่อนข้างสูง หลังแต่งงานยังได้รับอพาร์ตเมนต์จากพ่อแม่มาเป็นเรือนหอ แม้จะเป็นแม่บ้านไม่ต้องออกไปทำงาน แถมยังได้รับเงินจากพ่อแม่เป็นประจำทุกเดือน แต่ยูจองซึ่งเคยชินกับชีวิตหรูหรา ไม่นานจึงเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับความเป็นอยู่ของตัวเอง ทั้งพื้นฐานครอบครัว และแนวคิดการใช้เงินที่ไม่เหมือนกัน ทำให้สองสามีภรรยา มักจะมีปากเสียงอยู่บ่อยครั้ง วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังอยู่ที่สนามบิน เตรียมตัวเดินทางกลับเกาหลีใต้ ยูจองวางแผนว่าจะไปช้อปปิ้งที่ดิวตี้ฟรี แต่นายคังกลัวว่าจะตกเครื่อง จึงไม่ยอมให้เธอไป พวกเขาจึงทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนไปขึ้นเครื่องไม่ทัน และต้องซื้อตั๋วใหม่ นี่กลายเป็นรูปแบบชีวิตตามปกติของทั้งสอง1 ปีหลังจากแต่งงาน ลูกชายของพวกเขาก็ลืมตาดูโลก ไม่รู้ว่าเพราะอาการซึมเศร้าหลังคลอด หรือเพราะปัญหายิบย่อยในครอบครัวที่สั่งสมมาตลอด ทำให้นับวัน ยูจองก็ยิ่งกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ นายคังย้อนคิดถึงอดีตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นงานบ้าน หรือค่าใช้จ่ายของครอบครัว ความกดดันจากการเรียน และยังต้องเป็นที่รองรับอารมณ์ ที่พร้อมจะปะทุตลอดเวลาของภรรยาอีก เขาจึงทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงได้เอ่ยปากขอหย่า เนื่องจากฐานะครอบครัวของภรรยาค่อนข้างดี ลูกชายก็ยังเล็กมาก สุดท้าย ยูจองจึงได้สิทธิ์เลี้ยงดูบุตรไป ในปี 2017 ยูจองก็ได้รู้จักกับนายฮง ซึ่งทำงานในหน่วยดับเพลิง เขาแก่กว่าเธอ1 ปี สูญเสียภรรยาไปเพราะอุบัติเหตุ จนต้องเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกตามลำพัง หลังจากทั้งสองคบกันได้ครึ่งปีก็แต่งงานกัน ยูจองจึงส่งลูกไปให้พ่อแม่ของตนที่เกาะเชจูช่วยดูแล ส่วนในครั้งนั้น แน่นอนว่าเขาเป็นพ่อที่ดี ดำเนินชีวิตโดยอาศัยการทำงาน และเงินทุนจากทางมหาวิทยาลัย สวมเสื้อผ้าที่มีขายทั่วไปตามท้องตลาด แต่ไม่เคยลืมที่จะส่งเงินค่าเลี้ยงดูเดือนละ 400,000 วอน หรือประมาณ 11,000 บาทให้กับลูกชาย ซึ่งเท่ากับเงินรายเดือนที่เขาได้รับระหว่างเรียนปริญญาเอก ทุกครั้งที่ถึงเทศกาลสำคัญหรือวันเกิด ก็มักจะให้ลูกชายเลือกของขวัญเอง หลังจากยูจองได้รับสิทธิ์เลี้ยงดูบุตรแล้ว เธอก็ไม่ยอมให้นายคังได้พบลูกอีก เขาโทรไปก็ไม่ยอมรับสาย มาหาถึงบ้านก็ไม่ยอมเปิดประตูให้ นายคังที่คิดถึงลูกมาก จึงได้ยื่นฟ้องต่อศาล แม้จะเดินเรื่องต่อเนื่องถึง3 ครั้ง แต่ยูจองก็ยังแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น จนกระทั่งผู้พิพากษาตัดสินว่า พ่อจะต้องได้พบลูกชายก่อนวันที่ 22 พฤษภาคมปี 2019 ทำให้ยูจองจำเป็นต้องยินยอมด้วยความไม่เต็มใจ นี่เป็นครั้งแรกที่นายคังจะได้พบลูกหลังจากหย่า เขาขับรถไปพลางฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีไปพลาง โดยในวันที่นัดพบกัน เขาตั้งใจพาลูกไปเที่ยวอควาเรียม นั่งชิงช้าสวรรค์ และยังขอให้น้องชายช่วยซื้อเลโก้ราคาแพงมาให้ นายคังอยากให้ลูกรู้ว่าตนเองรักเขามากแค่ไหน ส่วนด้านยูจอง เธอก็เพิ่งจะแต่งงานใหม่ได้ไม่นาน เมื่ออดีตสามีรบเร้าขอพบหน้าลูกครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้ชีวิตคู่ของเธอได้รับผลกระทบ และไม่อยากจะเจอหน้าผู้ชายคนนี้อีก ยิ่งไม่อยากให้ลูกของตนรู้สึกผูกพันกับผู้เป็นพ่อ แต่นายคังก็รักลูกมาก ดังนั้นเพื่อให้ได้เจอหน้ากัน เขาจึงดำเนินการฟ้องยูจองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทำให้เธอรู้สึกรับไม่ได้ และเกิดความคิดที่เหมือนเสียสตินี้ขึ้นมา ในวันที่ 26 พฤษภาคม ยูจองส่งลูกชายไปที่บ้านพ่อแม่ของตัวเอง จากนั้นจึงไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง เพื่อหาซื้อถุงซิปล็อกใส่เสื้อผ้า 30 ถุง และถุงมือพลาสติกเป็นต้น ตอนเที่ยงของวันที่ 27 พฤษภาคม ยูจองก็ไปรับลูกชายที่บ้านของพ่อแม่ ก่อนจะกลับมาคืนห้องของที่พัก กล้องวงจรปิดบันทึกภาพ เธอนำถุงขยะหลายใบออกจากห้อง พร้อมกับกระเป๋าสัมภาระที่ดูหนักอึ้ง ก่อนจะนำขยะไปทิ้งยังจุดคัดแยก ระหว่างนั้นก็ย้ายไปพักอีกโรงแรมหนึ่ง พร้อมทั้งโทรคุยเล่นเฮฮากับเพื่อน คืนวันนั้น เธอจึงนำมือถือของนายคังออกมาส่งข้อความหาตัวเอง ซึ่งก็คือ message ที่ทำให้ตำรวจเข้าใจผิดเมื่อตอนต้นคลิป ในเวลา 2 ทุ่มของวันที่ 28 พฤษภาคม ยูจองก็นั่งเรือออกจากเกาะเชจู เมื่อลับตาคน เธอแอบขึ้นไปบนดาดฟ้านำสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าสัมภาระและถุงขยะทิ้งลงไปในทะเล โชคดีที่กล้องวงจรปิดบนเรือบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด ทว่าไม่มีใครรู้ว่าในถุงขยะเหล่านั้นบรรจุอะไรเอาไว้ ในวันที่ 28 พฤษภาคม ยูจองก็เดินทางมาถึงชอนจูนัมโด และขับรถตลอดทั้งคืนเพื่อไปยังกิมโป ในวันที่ 29 พฤษภาคม เมื่อกลับมาถึงกิมโป เธอก็หาซื้อเสื้อผ้าและรองเท้ากันฝุ่น ต่อมาจึงบรรจุลงในถุงพลาสติก เพื่อนำไปทิ้งตามจุดทิ้งขยะต่างๆ ในวันที่ 30 พฤษภาคม เธอก็กลับมาที่บ้านของตนเองและสามีคนปัจจุบันที่ชองจู โดยบอกนายฮงว่าตนเองเกือบโดนอดีตสามีรังแก ทำให้นายฮงโกรธมาก จนส่งข้อความไปเตือนอีกฝ่าย จนกระทั่งในวันที่ 1 มิถุนายน ตำรวจก็เข้ามาจับกุมยูจองที่ลานจอดรถ เรามาลำดับเหตุการณ์ด้วยกันดูค่ะ น้องชายแจ้งความในวันที่ 27 พฤษภาคมว่า พี่ชายหายตัวไป จากนั้นยูจองถูกจับกุมในวันที่ 1 มิถุนายน ระหว่างนั้นก็ย้ายไปพักที่โรงแรมอื่น ยูจองตระเวนไปทั่วเกาหลีใต้มากกว่าครึ่งประเทศ จากเชจูไปถึงชอนจูนัมโด กิมโปและชองจู เพื่อทิ้งถุงขยะเกือบ 30 ใบ ตำรวจต้องค้นหาจนทั่วน่านน้ำ ส่งเรือจำนวนมากออกไปงมขึ้นมา รวมถึงตรวจค้นจุดทิ้งขยะ และสถานีเผากำจัดขยะที่เกี่ยวข้องกับคดี แต่กลับไม่พบอะไรเลย แม้กระทั่งเมื่อครอบครัวจะจัดพิธีไว้อาลัยให้นายคัง ก็ทำได้เพียงนำเสื้อผ้าและหมวก ที่เขาเคยใส่ในชีวิตประจำวัน และผมอีก7เส้นที่หาเจอมาทำพิธี หลักฐานทุกอย่างล้วนชี้ให้เห็นว่ายูจองก็คือคนร้าย เมื่อเธอถูกพิจารณาโทษตามกฎหมาย คดีก็น่าจะสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านั้น ทว่าหลังจากนายฮงสามีคนปัจจุบัน รู้พฤติกรรมทั้งหมดของเธอ ก็ทำให้เขารู้สึกสงสัยว่ายูจองอาจจะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของฮงซึงบิน ลูกชายแท้ๆของตนเองด้วย ทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่นายฮงกับยูจองจะแต่งงานกัน ทั้งสองต่างฝ่ายต่างก็มีลูกติด แต่เมื่อตกลงปลงใจแล้วว่าจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ดังนั้นเพื่อสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์ ทั้งสองจึงวางแผนจะมีลูกด้วยกัน จึงได้ส่งลูกติดของตัวเองไปให้พ่อแม่ช่วยดูแล แต่คิดไม่ถึงว่าในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 หลังจากยูจองเพิ่งตั้งครรภ์ได้ไม่นาน เธอก็เกิดแท้งขึ้นมา จนบุคลิกนิสัยเปลี่ยนไป นายฮงรู้สึกว่าการที่ภรรยาอารมณ์ไม่ดี อาจจะเป็นเพราะสูญเสียลูกไป ดังนั้นจึงคิดเอาเองว่าหากไปรับลูกๆกลับมาอยู่ด้วยกัน จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้ภรรยาได้ ด้วยเหตุนี้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2019 นายฮงจึงไปรับซึงบิน ลูกชายวัย 5 ขวบ มาอยู่ด้วยกันที่บ้านในชองจู ซึ่งยูจองก็รักและเอ็นดูซึงบินเป็นอย่างดี ในคืนวันที่ 1 มีนาคม ตอนกำลังจะเข้านอน ยูจองก็เข้ามาบอกว่าตนเองเป็นหวัด กลัวจะแพร่เชื้อให้นายฮงกับซึงบิน จึงขอแยกห้องนอน นายฮงจึงเข้านอนกับลูกชาย ส่วนยูจองก็นอนอีกห้อง 7 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อนายฮงตื่นขึ้นมา พบว่าม่านยังปิดอยู่ แสงภายในห้องจึงค่อนข้างมืด เขารู้สึกได้ว่าลูกชายยังไม่ตื่น ตนเองจึงล้มตัวนอนต่อด้วย ผ่านไปอีก3 ชั่วโมง นายฮงก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เขาพบว่าลูกชายยังนอนอยู่ในท่าเดิม นายฮงซึ่งทำงานหน่วยดับเพลิง จึงรีบปฐมพยาบาลให้กับลูกชายทันที ขณะเดียวกันก็รีบบอกให้ยูจองช่วยแจ้งความ ยูจองบอกกับตำรวจว่า วันนั้นเธอตื่นขึ้นมาเวลา 7 โมงเช้า ก่อนจะแต่งเนื้อแต่งตัวและเตรียมอาหาร โดยอยู่ทั้งในห้องนอน ห้องครัว และห้องนั่งเล่น รวมถึงได้ไปเปิดประตูห้องของนายฮงกับซึงบินดู แต่เห็นว่าพวกเขายังหลับอยู่ จึงไม่ได้เข้าไปปลุก หลังจากตำรวจสอบสวนนายฮงกับยูจอง จนพ้นจากข้อสงสัยแล้ว จึงสรุปว่าการเสียชีวิตนี้เป็นอุบัติเหตุนายฮงได้แต่นิ่งอึ้งไป ทำไมตัวเองถึงเลินเล่อแบบนี้ ถ้าหากไม่พาลูกมาอยู่ด้วย ถ้าหากไม่นอนหลับกับเขา เรื่องเศร้าทั้งหมดก็คงไม่เกิดขึ้น นายหงได้แต่โทษตัวเอง แต่หลังจากรู้รายละเอียดที่ยูจองทำร้ายอดีตสามีแล้ว เขาก็เริ่มรู้สึกร้อนอกร้อนใจ เดิมทีสองสามีภรรยาปรึกษากันว่าจะพาลูกติดของตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่จู่ๆยูจองก็ปฏิเสธ ไม่ยอมพาลูกชายของตัวเองมาอยู่อย่างกระทันหัน สุดท้ายจึงมีเพียงแค่ซึงบินที่มาอยู่ด้วย เมื่อลูกมาอยู่ได้เพียง2 วัน ยูจองก็บอกว่าตัวเองเป็นหวัด ก่อนจะบอกให้นายฮงนอนกับลูก และในคืนวันที่ซึงบินเสียชีวิต เธอก็ทำกับข้าวแกงกะหรี่ด้วยเหมือนกัน ทำให้นายฮงอดรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาไม่ได้ ตำรวจจึงดำเนินการสอบสวนอีกครั้ง ผลปรากฏว่าพบข้อสงสัยหลายจุด แม้ในคืนวันที่เกิดเหตุ เธอจะบอกว่าตนเองนอนอยู่อีกห้อง และหลังจากตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น จะไม่พบอะไรผิดปกติ แต่ตำรวจพบหลักฐานว่าเช้ามืดเวลาตี 4ยูจองได้ตื่นขึ้นมา เพราะมีประวัติการใช้มือถือของเธอ ขณะเดียวกัน ตำรวจยังตรวจพบส่วนผสมของยานอนหลับ ในขนบนร่างกายของนายฮงอีกด้วย ทำให้ยูจองกลายเป็นผู้หญิงใจโฉดที่สุดในเกาหลีใต้อย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างรังเกียจเธอ ระหว่างที่ถูกควบคุมตัว เธอยังถูกครอบครัวของผู้เคราะห์ร้าย และผู้คนมาห้อมล้อม ทำให้ตำรวจจำเป็นต้องเพิ่มกำลังเพื่อคุ้มกันให้เธอ ผู้คนต่างวิจารณ์ยูจองอย่างหนัก ถึงขั้นที่ไม่มีทนายคนไหนยอมว่าความให้ สุดท้าย หลังจากการพิจารณาคดี 3 ครั้ง เป็นเวลานานถึง 9 เดือน ในวันที่ 5 ตุลาคมปี 2020 ศาลฎีกาเกาหลีใต้ก็มีคำพิพากษาออกมา ต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต ยูจองเป็นผู้หญิงที่หน้าตาไม่เลว ฐานะทางครอบครัวก็ดี เป็นแม่บ้านที่มีการศึกษา แต่แปลกที่เธอดันคิดไปว่าอดีตสามีจะเข้ามาขัดขวางชีวิตแต่งงานในปัจจุบัน จึงได้ลงมือก่อเหตุทั้งหมด เธอไม่ได้มีอาการป่วยทางจิต ทว่าท่าทางภายนอกที่ดูอ่อนโยน กลับซุกซ่อนความโหดร้ายเอาไว้ เอาละค่ะ เรื่องราวในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์และ Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ